สวัสดีค่ะวันนี้มากินไส้ย่างค่ะกับน้องๆไม่ได้ฉลองอะไรค่ะแต่เกิดอยากจะกินค่ะ
เทเหล้ากินกัน
อ๋อน้องขอเหล้านะคะตอนนี้เทเหล้าให้น้องก่อนนะคะอีเกียวค่ะอีเกียว
คำซามิดา
อีเกียวเกาหลี วันนี้เรากินรสเอ่อรสอะไรคะเนี่ย
องุ่นค่ะ
องุ่นค่ะโอ้ยกูลืมภาษาไทย <laughs> คิดไม่ออก
ภาษาเกาหลีก็ได้นะ
เขาเขียนยังได้ฮะเอ๊ะองออางาอุนงูนเอ๊ะ
เออเอาเอางาองุ่นนะคะอันนี้มีน้ำจิ้มหลายรสนะคะไส้นี่เขาก็จะย่างมาก่อนแล้วนิดนึงเสร็จแล้วเราก็มาย่างต่อนะคะกินแบบกรอบๆกรุบๆกับโซจูนะคะ
อย่างไอ้นั้นสอนอันอย่างน้องอ่านเฟซบุ๊กตะกี้น่ะ
อร่อยมาก บรรยากาศตอนนี้คนเต็มร้านเลยนะคะคนไม่ใช่น้อยนะคะโอ้โหกินกัน